เต้นไหมแม่
บอเสียใจเด้อไฟทั้งเวทีมาแข่งตอนนี้เลยจอยแห้งกูว่าโอ้
ทั้งไร
แม่เต้นหมอลำซิ่งให้กูเบิ่งด้วย
ฮะ
มึงให้มันเต้นหมอลำซิ่งให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดไม่ให้เอาเพลงหยังเอาเพลงหยัง
เต้นว่าเป็นแล้ว โอ้ยเต้นว่าเป็นแล้ว
สาวบางโพสาวบางโพ
บ้าติ๋วนี่มันกันด้วยเอ้ยพี่หอยยังเหรอ
เอาสาวบางโพ เนาะแม่เนาะ
ป๊าดนี่เราหัวเนี่ย
แม่สาวบางโพเนาะ
เดี๋ยวดูหัวร้านดิ
เฮ้ยเท่ว่ะทรงผมว่ะดูสิ
อีแววสาวบางโพเนาะ
อีหากว่ากูบ่เต้นว่ะเต้น
เต้นให้เบิ่งเนี่ย
กูเต้นมึงจังไหนนี่วิปานบ่เคยเห็นกูเต้นอะไร
มึงเปิดเพลงดิเปิดเพลงดิอีเดอีโบเต้นหาอีโบมึงเอาอันนี้มาเต้ผักไอเนี่ยอะไรวะสโลงเสลี่ยงอะ
สรุปมาทำไม
นะนะดูหัวร้านดิ
เอาของอีบัวพันธุ์ดีกว่าเนาะ
หล่อนว่าอีโบมึงอะ
เหมือนคนดีแล้วกูอยากบอกแล้วกูอยากสูบมากให้สูบอยากว่าไม่กูสูบโอ้ยเตย
ดุมี
มีเฮียอะไรกูดูดหมดแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวกูหาให้แป๊บนึง
เออเอามา
ในถุงอันเนี้ยมีบ้างมึงดูดิ
อยากเตะไว้สิกูบ้างละสิ
เก๋
ไม่ใช่ว่าแอบอัดวิดีโอกูนะ
บอบอ
อัดเหี้ยอะไรเรา
เปิดสปอตไลท์ให้
เออ เพลงยังนี่
สาวบางโพ
โอ้ยมันเต้นบ่เป็นเนาะอุ้ยว่าสาวบอกโอ้อะไรบ่เป็นสมัยก่อนนี่นี่
เดี๋ยว เอาของบัวพันธุ์เนาะ
อันนั้นก็ได้เบิดละกูเหี่ยวเหี่ยว
เนี่ย
ห่วยกูสิไม่แยกกัน
ไหนดู